อุ้ยโอ้โหหมากัด เดี๋ยวครับทุกคนตอนนี้มาแวะบ้านแม่ทัพใหญ่ของเรา โอ้โหมืดตึบเลยทุกคน มืดตึบเลยมืดตึบเลย นี่ครับบ้านแม่ทัพของเรา หมากัดไหมเนี่ย หมากัดไหมครับ หลังนี้ไหม อุ้ยดูดิทุกคน หมากัดไหมครับเนี่ย
ไม่กัดหรอก
โอ้โหขู่แล้วขู่แล้ว
ใจดี
บ้านเกษมใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามามา
สวัสดีครับ ไม่กัดนะเดี๋ยวพ่อ
ครับ
อย่าถ่ายนะอีบ้านแม่ทัพของเรา <laughs> กินข้าวยังพ่อ กินข้าวยังกินข้าวยังครับ
ยัง
ไหนอ่ะ
ไปหาเด็กอยู่
เหรอเอ้า นายไม่ได้เข้านู้นเหรอ
ฮะ
ไม่ได้เข้านู้นเหรอ
เข้าไหนอะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเนี่ย
ไม่ได้เข้าไม่กล้าเข้า
เดินมานี่เลยเหรอ
กลัวหมากัด
หายแล้ว
ครับ
นั่งเล่นก่อน
กลัวหมากัด
ต้องเล่นก่อนต้องเล่นก่อนเดี๋ยวรอเขาเอา
มีอะไรอยู่นู่นอ่ะ
เขาว่าเขาจะเอาไอ้กระเตมาผัดอ่ะ
อ๋อเอาผัดนี่เหรอ ไม่กล้าเดินเข้าไป
เขาก็เลยตำเครื่องรอ
หมาเห่าตามทางเลย
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน เอารถไปจอดไหนอะเสียม
ไหน
รถหกล้อจอดไหนอะ
จอดบ้านพี่สาวอยู่นู่นแหละอยู่
อ๋อ อ๋อรถไถด้วย
ยกเงินอ่ะ รถไถพ่อจอดไว้ไหนไม่รู้
อยู่ข้างอยู่
อ๋อจอดอยู่ตรงนู้น มันมืดเนาะ มืดดีเนาะหนาวไหมพ่อ
มันไม่มีร่มก็เลยโจดข้างทางไว้เพื่อแดดมันจะ
อ๋อ
มี
เวลาร่มแดดมันลงร่มมันจะได้นะครับ
ร่ม
ปิ้งปลาคอยแล้วก็ต้ม
เพิ่งจะเย็นวันนี้แหละนี่
อืม
หนาววันนี้เลยเย็นวันนี้เลย ทุกวันเนี่ยร้อน
อืม ทำอะไรอะเดี๋ยวทำอะไรกิน
จะผัดเผ็ดไอ้กระรอกเขาไง
เดี๋ยวรอ เมเดย์นะครับพี่ใหญ่ ว่าจะเข้าไปแล้ว ว่าจะเดินเข้าไปแล้วเกรงใจ <laughs> ก็บอกให้ไปอาบน้ำก่อน อู้หนาวจะตายให้ไปอาบน้ำ
อาบน้ำที่บ้านแม่ก็ได้เนี่ย
ชีวิตจริง
น้ำ
ครับ
ก็
ตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้เอาอันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ได้มากลัว หนาว
อันนี้หนู
อะไรครับ
อันนี้หนูนา
นา
นี่ครับนี่วัตถุดิบอ๋อนี่กระแตกระถิก
อันนี้กระเต อันนี้ปลาไหล
อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้
อ๋อปลาไหลนี่วัตถุดิบเราวันนี้
แต่รีวิวได้ป่าวะ สัตว์สงวนหรือเปล่า
อะไร ครับเริ่มแล้วครับ นี่
ตอนไปก็รู้
กลัวจะหลงมานี่เนาะเลยมานี่ ทุกคนมาแล้วมาแล้ว พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่มาแล้ว มานี่มานี่มานี่
เหมือนกับไม่เคยรู้จัก
นี่มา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 สัมภาษณ์ก่อน คิดว่าจะอาบน้ำแล้ว
คนหน้าเดิมน่ะเหมือน
อาบน้ำเลย
เฮ้ยรักจริงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยดีดีดีมานี่มาสัมภาษณ์เลย
ขับเหมือนจะไม่เคยรู้จัก มานั่ง
มานั่งกันมานั่งนั่งเลย
อาบน้ำ2 นาที
พี่ใหญ่มา
อาบน้ำแล้วบอก
นี่พี่ใหญ่
อาบก็เหมือนไม่อาบเลย
อาบน้ำ 2 นาที
โอเค
อาบก็เหมือนไม่อาบอาบ2 นาที
นี่นะ
ใช่ชื่ออะไร
สวัสดีครับตาสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็
นี่ครับนั่งปะสังสรรค์กันครับทุกคน
เสด็จพ่อ เสด็จไปกินที่ไหนมา
รอแม่ทัพใหญ่ทำอาหาร
ลุงเขาไปผูกวัวมาเกือบบ่าย
เขาถ่ายวิดีโอครับ
2
ถ่ายวิดีโอเก็บไว้จะได้ดู
เคยจะไม่มาบอก
ว่าเดินมาเที่ยวไง
น้องเขาอยู่แถวนู้นเนาะผ่านมาเขาก็
อ่ะ
นี่
เรียก
เขาก็เรียก
หาตาจับสายเลยนี่
ก็
คนไปเลี้ยงวัวน่ะ
ใหญ่
ทำอะไรจงกล
จ้ะ
น่าลื่นเลย
แม่เพิ่มมันออกไปไทยกี่อดมวยเซอะเธอออกรามเซอะบะกันหมกเตี้ย
อย่างนี้
ปลื้ม
ใจเย็นใจเย็น
ตู้บายโมมาดะตุอังไตรปีใหญ่ใหญ่วันนี้ไตรปในปีม่านปี
บ้าน
เตอร์ตะรองปี
เนี่ยบรรยากาศ
เนี่ย
บ้านแม่ทัพครับนี่เจ้าบ้านก็ทำกับข้าว
โกน โกนกี่เคยกี่ยว
ให้เราแล้วครับเราเป็นแขกวันนี้
อันนี้แจกได้ลูตุ
ก็
ขันจะเก
ตามสัญญาน่ะ
อังกับตุไฟอังกับตุไฟเอ๊ะ
<laughs> พี่ใหญ่รับปากไปแล้ว <laughs> วันนี้เราต้องได้กินฟรี
ตามสัญญาแหละ
<laughs> คือเลยนะคือเลย
ใช่ไหม
ก็ไปชวนซื้อเบียร์เรามาหน่อยไม่งั้นซื้อเบียร์เรา มาแบ่งเขาไว้กิน
แล้วกินเบียร์อะไรจะกินไหมล่ะ
ไม่ครับ
ไม่กินอะไร
ถึงไหมสักขวดไหม
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวจะไปกันอีก
เอาว่าล่ะ
เดี๋ยวเดินทางอีกเนี่ย
เอาสักนิดไหมนะ
เปลี่ยนเยอะทีทุกคน
ซึ่งนี้ก็
ของแท้ของแท้
แต่
ฝีมือแม่ทัพใหญ่
สูตรสุรินทร์
ของแท้ของแท้ แน่นอน เสน่ห์ปลายจังหวะจริงๆครับ
ชิมก่อน
มาครับทุกคนมากินข้าวกันครับพี่น้อง พี่ใหญ่ เป็นไงฝีมือแม่ทัพจะได้ไหมพี่ สู้สูตรกาฬสินธุ์ได้ไหมสูตรสุรินทร์สู้สูตรกาฬสินธุ์ได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ไม่เผ็ดเนาะแต่ว่าคนแก่เขากินเผ็ดไม่ค่อยได้
ได้
โอ้ได้อยู่นะผ่านนะ นี่ทุกคน
ได้
เอาเลยนะ
ปลาชะโด เอาลองฝีมือตัวเองดู แพ้
อืม
เอาพ่อมา
เขาต้มอะไรสิ
อืม
มาขึ้นมาพ่อมา
ต้มเนื้อแม่ต้มเนื้อ
เดี๋ยวทุกคนบรรยากาศ บ้านแม่ทัพใหญ่ของเรา ผมมัน
รถบารัง
creator อยู่แล้วแม่
หนุ่ยอภรนี่เองช่อง
อ่าแล้วเรา เออเนี่ยอ่ะ
บ้านอื่น
ไม่เออเนี่ย
ละ
มาครับทุกคนกินข้าวกัน
ให้ถึงนะกล
ถึง
นี่ใส่น้ำจิ้มเสียบไปนู้นอีกนี่อ่ะ
ได้ได้จะติดได้
มือยาวๆเด้อ
นี่ได้อยู่คนเนี่ย ได้อยู่ต้ม
ต้มใส่ไปชั่วโมง
อืม
ต้มอะไรอ่ะ
ต้มนะ
เนื้อเหรอ
อืม
อืมไม่ได้เอาไอ้นั้นมาใส่เนาะไอ้ขมๆน่ะ
อืมมา
ไม่ใส่ป่ะ
มามามา
เปรี้ยวแล้วไม่ต้องใส่แล้ว
อืม
เออมันไม่ต้องใส่ก็ได้
ไป
อืม แล้วเอาดัก
ด่า
เดี๋ยวแม่กินนะ
อีกอย่างใจไหม
คือจางไม่กินปลาล่ะ เนี่ย
อืมปลาอร่อยอะปลามัน
เราจะปอกเปลือกให้
โอ้โหเนี่ยมั้ง
นี่มาป้อนพี่เดนหน่อยมั้ยมามา
มา
มาแกะปลาป้อนพี่เดนเนี่ย
อืม
แกะเปลือกมาเถอะ
แกะหางป้อนพี่เดนหน่อยเร็ว
ใช่ไหมเรากิน
เคยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเติม
ปลาพวกนี้เรากินไอ้เนี่ยอะไรนะ
เออ
มาอะไรเดิมขึ้นเลย
แล้วปีทอง
เรากินแบบ
จ้า ด่าเอาไว้ขึ้นเลย
อ๋อ
ติดเปลือกกันที่บ้าน
นั่นเลย
เกลือโรย
เอาอะไรแม่เอาอะไรมาอีกข้าว
อืมหอมไหม
ใช่ไหม
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ปลามันปลามันหน้าเนี้ย
อืมหอม
โลสองนั่นแหละได้ไหมโลสองได้ไหม
อืม อืมประมาณเกือบโลฮะ
มา โลสอง
อืม8-9 ขีด
ไม่ถึงโลครึ่งหรอก
อืมอืม
ได้เลย เออหอม
อุดมสมบูรณ์นี่ปลาโล
ปิดไป
ซื้อมาเหรอ
เติมนะเผ็ด
ซื้อ
โลเท่าไหร่แม่
อย่างหอมเลย
กิโล 80 บาทวันนั้นน่ะ
อืม
เขาวิทย์บอกไง
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ อืมปลาค้างปีใช่ไหม
ปลาหน้านี้ปลามันอยู่แล้ว
อืม
มีแต่ซื้อเขา
โอ้ปลาวิทย์บ่อเหรอ
อืม
ตัวเท่าไหร่นะ
โลละ80
โอ้ทำไมถูกจังเลย
นี่ไอตัวใหญ่นี่80
อืม
ถ้าไอตัวเล็กนี่60
อ๋อนี่เราลงพอดีแล้วแม่
จ้ะ
อืม
อันนี้ตัวใหญ่ 80
ทำไมมัน ถูกเลยอยู่บ้านไม่ได้นะ
เนาะ
100 กว่า
แพงมา
ครับ
มันที่นี่อุดมสมบูรณ์ไงหาปลากินกันง่ายไง
อืมอืม
ไม่ได้อยู่บนโคกบน
อืม
อันนี้อย่างนั้นนะ
เมืองปลานะไม่ได้เมืองไดโนเสาร์เอาอีก
ดูเอาเด้อดูเอาเด้อถ้ากินอยากกินกระแตก็ได้กินกระแตถ้าอยากได้กินอะไรก็อยากได้ก็ได้กินทางนี้น่ะ
อืม ปลาไหลก็ได้ปลาไหล
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วแม่
กินปลาไหลก็ได้ปลาไหล
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ย้ายมาอยู่สุรินทร์แล้ว
อืม
นี่
อืม
<laughs>
เราจะอยู่สองที่
ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเลือกเอาสักที่หนึ่ง ต้องขายที่ทางกาฬสินธุ์มาให้หมด
อืม
<laughs> ไม่ใช่ขายที่ทางนี้ ต้องขายที่ทางกาฬสินธุ์มา
อยู่บ้าน
เรือเป็นดองกัน
บ้าน มันไม่มีใครไง สองตายายอยู่
จ้ะ
ก็เหลือแต่ผมนี่แหละ
ไม่ต้องขายหรอกไปที่นู้นก็ที่นู่นมาที่นี่ก็ที่นี่
ไม่ได้แม่ขายต้องให้ขาย
ไม่ต้องไม่ให้ทำอย่างนั้นหรอก
เออต้องยุให้ขายแม่
อ่า
สบายสบาย
อืม
ต้องยุให้ขายไปยุไม่ขายไม่ได้คนนี้ลูกพี่ผมต้องยิ่งใหญ่
ขายอย่างเดียว
เดี๋ยว มันเสียชื่อหนุ่มกาฬสินธุ์แม่ไม่ได้
ขายอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องขายเนาะ ทำมันผมเนี่ย ชมรีขายหมด
มีครอบครัวหรือยัง
มีแล้วครับ
มีลูกเป็นหลานหรือยัง
มีครับมีครับ
อืม
อืม
ก็ลูกผมอยู่ทหารอยู่เนี่ยแม่
ลูกมันก็อยู่ตาพระยา
ตาพระยาเนี่ย
เหรออืม
ยิงกับเขาเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
อืมร้องไห้เลย
แต่เนาะแต่น่าสงสารเนาะ
มารบกับเขาอยู่ใช่เมื่อ
อืม
วันก่อนผมก็มาส่งอยู่
อ๋อ
มาส่งประจำจุด โทรคุยกันอยู่
ได้เมียยังน้อยไง อืม
เปรี้ยวเกินไปแม่เนาะ
อืมพอดีแต่ผมว่าพอดีแต่
อ๋อ อืม นนู้นนี่
อืม
อ๋ออย่างนี้ต้องขายทิ้งแม่
อืม
ต้องมาอยู่นี่อย่างเดียว
ทีนี้มีกระแตเนาะ
เดี๋ยวอ้างว่าไปนอนนู่นไม่ได้นอนนู่นไงต้องขายนู่นทิ้งก็จะได้ไปนู่นไม่ได้
ทีนี้มีกระแตมีหมูมี
อืม
ปลา
อืม
ไม่ได้ลูกพี่ผมมันต้อง ยิ่งใหญ่ต้องทุ่มทุนสร้างเลย ไม่ได้ไม่ได้
นอน พาไปนอนเถียงนา
เสียระบบหมดนอนถึงนา
เห็นไหมมาแถวนี้เงียบเลยไม่มีเสียงไม่มีอะไรหรอก
ครับ
เงียบ
อืมเงียบจริงพอขับรถมาเงียบ
สบายมาก นี่แหละอืม
ใช่ไหมว่าแค่เงียบเงี้ยคุยกันเนี่ยดังไปถึงนู่นเลย
ดังจริงดังจริง
อืมมันเงียบ
อืม
อืม
เงียบ แล้วนอนอยู่ต้นมะม่วงอ่ะ เราไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นนะมันเราถอยรถเข้าข้างต้นมะม่วงอ่ะ
ค่าดองแพงไหมนี่จ้าจ๋า ค่าดองแพงไหมพี่เดย์พอจะไปขายที่มาสู่ขอ
อืม
พอไหม
อืม
อย่าเรียกแพงนะ
อืม
<laughs> ขายที่หมดไม่พอค่าสินสอดไม่มีที่อยู่แล้วนะ
แล้วแต่ ไอ้จ่าบอกว่าแล้วแต่เหมาะสม
อืมไหนแม่เปิดทางเลยไหม
เออแล้วแต่เหมาะสม
ผู้ใหญ่ก็เปิดทางแล้ว
อืม
เดี๋ยว
เห็นไหม
ถ้าไม่พอก็เอากับจงกลก่อนใช่ไหม
<laughs> มีปัญหาเราก็มากับลูกพี่กลัวอะไร
อืม
<laughs> มาไม่รับใหญ่กลัวอะไรโอ้
เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวทำเสียมเลย
<laughs>
<laughs> ไม่อยากจะพูด
ช่วงนี้ ตอนนี้กรอบ
ไม่อยากจะพูดไม่ทำเสียมเลย
ไม่ได้แล้ว ไปทุกคน
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเราถือไป
<laughs> ไปดิอ๋อเอายังไม่ไปใช่ไหม
เออ
เออไป
ไป
ไปดิ
ไม่จะเดินไปเอาของให้เขาดิ
ไปขอลาน้องก่อนนะ ไปลาน้องก่อนไป
ไม่เดินไปเอาของให้เขา
เฮ้ยลาน้องก่อน กลับแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่ครับเที่ยวหน้า <laughs> บ้านแม่ทัพใหญ่ มืดแล้ว